Toys มีโจทย์ต่างๆ ให้ประมาณร้อยกว่าชั้นร้อยกว่ารูปแบบนะครับผมระดับความยากง่ายตั้งแต่หนึ่งดาวจนถึงห้าดาวอ่ะผมสมมุติว่าเป็นตัวปลาเขาจะมี challenge มีอ่ามีโจทย์ให้ครับว่าอ่ะให้ให้ใช้บล็อกสีพวกนี้นะสี่ตัวเนี่ยให้ต่อยังไงก็ได้ให้มันเป็นรูปปลาแบบนี้อ่ะนี่ผมเอาโจทย์ที่แปดนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับโอเค นี่จบละได้ละครับโอเค ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เขาก็จะมีตรงนี้ให้ให้เล่นแบบเด็กที่แบบว่า อืมยังแบบเพิ่งเริ่มต้น อ่า basic เริ่มต้นเขาให้หยิบเลยครับว่าอ่ะเอาสีชมพูมาวางนะลูก สีขาวนะครับ แล้วก็สีอะไร อ่ะสีนี้มาวางแล้วก็สีนี้อาจจะได้รูปปลาจากนั้นค่อยเริ่มเป็น challenge แบบนี้ให้เขาเล่นนะครับเขาก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อต้องเรียงแบบนี้นะนะครับ มีระดับความยากง่ายจากจากง่ายที่สุดไปหายากที่สุด ซึ่งก็จะซับซ้อนเข้าไปอีกนะครับผมโอเคท่านใดสนใจท่านมาสอบถามนี่มีแบบนี้เลยนะครับเนี่ยซับซ้อนมากนะครับ สนใจท่านมาสอบถามได้เลยอุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะ